สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายบลมานั่งอีกคือเก่านะคะ ร้านเดิมนิกิต้าริมเลนะคะ ราไวย์ กะย่างเลาะเบิ่งเบิดแหละ ก็เดินดูเรื่อยๆ เดินดูทั่วๆ แล้วมัน มันมีแต่ซีฟู้ดร้านอื่นน่ะมันหลายแต่ซีฟู้ดพี่น้อง ก็เลยมากินร้านนี้เพราะร้านนี้มันมี มันมีอาหารไทยนำนะคะ แต่กะถามว่าแพงบ่มันกะมันกะแพงอยู่เนาะแต่ก็พอกินได้ พอกินได้นะคะ You you not me สั่งออเดอร์มาเดี๋ยวมันถามมาอยู่ อยู่ดีว่าซั่น เดี๋ยวบนสั่งน้ำเปล่าพี่น้องเพราะว่าจะกินยา แดดกำลังเริ่ม บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามแดดกำลังเริ่มนั่นแล้ว อ่าบ่ได้เอายามาแม่นบ่บ่ได้เอายา ภูมิแพ้ไซนัสภูมิแพ้มาก็เลยปวดหัวพี่น้องไอ้บุกเขาไปซื้อยาบางหันเบิด ยานิดเดียวหมดไปสามร้อย สามร้อยกว่าบาท สามร้อยก็ต้องซื้อเพราะว่าบ่ได้เอามา บ่ได้เอายามาพี่น้อง คุณพ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงข้ามกัน พ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงข้าม วันนี้แบบง่ายๆเบิ่งเพิ่นได้ เพิ่นเอาดอกไม้จากไอ้ น้ำปั่นสับปะรดปั่น มาให้ยายบุญปักหัว <laughs> กูดเพิ่นว่า ร้านเดิมนะคะนิกิต้า ร้านนิกิต้า อาหารมาแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อทุกคน กินข้าวกันค่ะ โอเค เอ๊ะกินหมดป่ะนี่ เยอะแยะมากมายเลยจะกินหมดไหมเนี่ย darling ตัวนี้ darling ทำไมจะกินหมดเนี่ย โอ้โห เราก็สั่งตั้งสองอย่างบัดนี้อ้าวตายบ่กินเบิดบ่บัดนี้ โอ้ยบนถอดอันนี้ก่อนมัน ตายได้สิกินเบิดบัดนี้ตายตายตาย โอ้ too much too much too much มันหลายโพดมันกินบ่เบิด ฮะ
Five foot.
มันหลายโพด ยังสอนเครื่องมาอีก
For you.
พอมีเลยแต่มันหลายเนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอ้ยตายตายพี่น้อง
For you. Told you say.
ยังอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ยายบลมานั่งอีกคือเก่านะคะร้านเดิมนิกิต้าริมเลนะคะราไวย์ ก็ย่างเลาะเบิ่งเบิดแหละ ก็เดินดูเรื่อยๆเดินดูทั่วๆแล้วมัน มันมีแต่ซีฟู้ดร้านอื่นน่ะมันหลายแต่ซีฟู้ดพี่น้องก็เลยมากินร้านนี้เพราะร้านนี้มันมี มันมีอาหารไทยนำนะคะแต่กะถามว่าแพงบ่มันกะมันกะแพงอยู่เนาะแต่ก็พอกินได้ พอกินได้นะคะ You you not me สั่งออเดอร์มาเดี๋ยวมันถามมาอยู่ อยู่ดีว่าซั่น เดี๋ยวบนสั่งน้ำเปล่าพี่น้องเพราะว่าจะกินยา แดดกำลังเริ่ม บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามแดดกำลังเริ่มนั่นแล้ว อ่าบ่ได้เอายามามันบ่บ่ได้เอายา ภูมิแพ้ไซนัสภูมิแพ้มาก็เลยปวดหัวพี่น้องไอ้บุกเขาไปซื้อยาบางหันเบิด ยานิดเดียวหมดไปสามร้อย สามร้อยกว่าบาท สามร้อยก็ต้องซื้อเพราะว่าบ่ได้เอามา บ่ได้เอายามาพี่น้อง คุณพ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงข้ามกัน พ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงข้าม วันนี้แบบง่ายๆเบิ่งเพิ่นได้ เพิ่นเอาดอกไม้จากไอ้ น้ำปั่นสับปะรดปั่น มาให้ยายบุญปักหัว <laughs> กูดเพิ่นว่า ร้านเดิมนะคะนิกิต้า ร้านนิกิต้า อาหารมาแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อทุกคน กินข้าวกันค่ะ โอเค เอ๊ะกินหมดป่ะนี่ เยอะแยะมากมายเลยจะกินหมดไหมเนี่ย darling ตัวนี้ darling ทำไมจะกินหมดเนี่ย โอ้โห เราก็สั่งตั้งสองอย่างบัดนี้อ้าวตายบ่กินเบิดบ่บัดนี้ โอ้ยบนถอดอันนี้ก่อนมัน ป้าได้สิกินเบิดบัดนี้ตายตายตายโอ้ too much too much too much
Hm?
มันหลายโพดมันสิกินบ่เบิดฮะ
Five foot
มันหลายโพดยังสอนความมาอีก
for you.
For me เลยแต่มันหลายเนี่ยเห็นบ่เนี่ยโอ้ยตายตายพี่น้อง
For you. All the same.
ยังอีกเมนูหนึ่งพี่น้องยังอีกเมนูหนึ่งกุ้งเผาอ๋อกินไปก่อนกินไปก่อนอ๋ออันนี้แม่พี่น้องอ่าโอ้ยตายตายตายเมี่ยงหมูเมี่ยงหมูแต่มันคือมันแต่ละพี่น้องอืมของพ่อใหญ่ยังกุ้งเผาแล้วมากินกุ้งมักกินกุ้งพ่อใหญ่เดี๋ยวบ่มักกินปลาขึ้นฮอดหนองบัวปะพาน้องบัวไปกินปลาเผาอยู่ริมเล่อยู่ริมเลกะลิมอยู่กลับไปก่อนพ่อใหญ่กินเป็นบ่อืมอืมใบบักขามดอกกระเดาดอกนกยุงดอกหางนกยุงหล่นลงมาแล้วกินเป็นอยู่เด้อเพิ่นว่าอยู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ <laughs> แม่นฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์โอ้ยบ่ใส่มือมันสิแล้วเนาะพี่น้องอืมก็ต้องใส่มือตัวใช้มือมันก็ไม่จบ อืมบักน้อยๆกับอีน้อยๆย่างสวนทางกันอยู่เทิงสะพานบางหันต้นโอ้ฉันเฮ็ดจั่งใดฉันก็ต้องใช้มือฉันห่อคือเก่าตั่นใช่ไหมใช่ไหมอืม
Oh, spicy.
เนาะอืม spicy chili no spicy but
That's spicy.
put put um
Chili.
chili and lemon um
Lemon.
spicy and sour lemon มันเผ็ดกับส้มเราสิไปตักอืมกุ้งเผาแล้วตัวบักใหญ่เสียดาย <laughs> นี่บนเหลือใจกินบ่ได้พี่น้องกินน้ำแล้วบ่ได้แล้วมากินกุ้งพ่อใหญ่น่ะชอบมากเลยกุ้งอ่ะแล้วบนไปกินบ่ได้บัดนี้กุ้งอืมเดี๋ยวจะป่าจิ้มแซ่บอยู่
The problem is that the the lawyers in Canada, the partners aren't suitable.
กินซอยสันเด้อข้าวไว้
And I found some other ones
You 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 eat help me นะ you eat help me นะมันบ่เบิดได้นี่พลาดเป็นไง Good
overall.
Good food good food.
เออพี่น้องเอ้ยกินนำกัน อร่อยอร่อย ก็แพงแหน่ก็สร้างมันเถาะจะไปคำนึงหลายความแพงเนาะแม่นบ่ มีอัน เอฟ ซี ว่า ร้านนี้ มันแพงว่าซั่น แต่ว่าก็ ก็พอกินได้อยู่ดอก คนก็หลายอยู่เดะล่ะร้าน ฮ้ายเหลือใจอยากกินกุ้งนำพ่อใหญ่เดะโตใหญ่ เหลือใจอยากกินกุ้งนำเลาโตบักใหญ่ อ่าพี่น้อง อืม กินไปชมทะเลไปเนาะพี่น้อง ร้านอาหารริมเลก็จะประมาณนี้เลย ใช้มือคือเก่าสุดท้ายก็ต้องใช้มือเหมือนเดิม ทำเล่น แข้งตาเจ้าของใส่หนวดกุ้ง อืม กินกุ้งดีเลย
Google.
กุ้งกุ้ง What you call name? กุ้งกุ้ง
Google.
ฮะ
Shrimps.
ฮะ
Shrimps.
จำไม่ได้ครับ
Shrimps.
Shrimp.
In German, shrimps.
อืม ต้นยาก มากินกุ้ง
Ooh, what's this?
ฮะ Yeah, eat. Spicy.
You eat this? Eh?
You big here?
You must be out of fire.
สตรอเบอรี่เค้กค่ะ and
โอ้ยกินอันนี้เราจะได้กินยาปวดหัวขนาดเลยพี่น้อง
โค้กค่ะ
ปวดหัวอย่างรุนแรง
and one water ค่ะ Two duck ค่ะ
เผ็ด
One steam rice ค่ะ เทมปุระค่ะ And chicken burger ค่ะ No salad ค่ะ Yeah. Sorry. Yeah. Barbecue sauce you want on the side? Yeah.
I saw I saw you eat alone you. กินกุ้งผู้เดียว เปลือกเต็มถาดอ่ะเนี่ย <laughs> มัก มักกินกุ้งผู้เดียว
Gong Gong alle.
กุ้งกุ้งอร่อย
Alle.
อร่อย
Alle.
อร่อย
Alle.
อร่อย Yummy yummy and you
Yummy, yummy.
but uh เยอรมนี say อร่อย yummy.
Yummy.
You hear me?
Yummy, yummy.
Yeah, you hear me, you hear me. Eat hear me. Not spicy, yeah. But not not
Spicy, spicy.
not put not put together นะนี่อ๋อ spicy นะนี่จะบอกให้
Well, enjoy, give as much energy as you can until the end of the holiday, and then when you're on the plane, you'll be able to sleep like a baby.
The flight to the flight to Beijing not too bad. The flight from Beijing is well, not looking forward to that.
อยู่เลยอยู่ลุกอยู่ลุกไม่ดู
Lecker.
อืมอืมอืม
Pork? Ist das Pork?
อืม
Hm? Pork?
What?
Pork?
Yeah. Um, yeah. Um. Mm, a little bit, a little bit. No, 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 no. Wait, wait, wait. A little bit.
No, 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 no. No.
A little bit. Oh, no.
It's too spicy, no.
Not, not, not yummy. No, you not put, put it in.
It's not good for me.
Yeah, a little bit. อืมเฮ้ย not die.
Wie ein Teil.
No, not die. บ่ตายดอกน้อยเดียวหนึ่งเพราะใส่น้ำจิ้มมันแซ่บเนาะ Spicy, spicy, spicy. ดูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ <laughs> Not die. It's okay.
No.
No, it's okay.
Oh.
<laughs>
Super.
อืม
Super gut.
โอ้โอ้
On holiday, yeah, yeah.
อ่าอ่าอ่าอยู่ดู
For English, sorry,
เดี๋ยวกินเอา
When you're on holiday.
สปาเกตตี้ถาดหนึ่งกุ้งถาดหนึ่งแล้วเจ้า
But like,
Alles alle.
นะ
I think I like it like that. You know what? It was
โอเคไปเนาะทำเนี่ยละกินข้าวมันอิ่มก็จะได้ไปสระผม